สวัสดีครับ อยู่กับผม InfiniTEE และวันนี้เนี่ยผมจะมาว่าด้วยเรื่องเกมฟรีที่มีชื่อว่า Valorant หลายๆคนเคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมเราต้องเสียเงินให้กับเกมฟรี ผมเนี่ยคิดว่าเกมฟรี ทำมาเพื่อให้เราได้เล่นฟรีๆใช่ไหมครับ ใช่ อย่างนั้นแหละ แล้วทำไมเราต้องเสียเงินให้กับมันด้วย ทั้งที่เราสามารถต้านทาน ความชอบความอยากหรือกิเลสของเราเองได้ ถึงเราจะเหนื่อยที่ต้องฝืน แต่เราก็สามารถที่จะละทิ้งมันไปได้นะครับ และยังเก็บเงินไว้ใช้กับอย่างอื่นได้อีกตั้งเยอะแยะ เพราะเกมฟรี ทำมาให้เราเล่นฟรี เราไม่จำเป็นต้องเสียเงินสักบาท เราก็สนุกกับมันได้ ซึ่งมันก็โอเคกว่าใช่ไหมครับ แล้ว กูซื้อทำไมเนี่ย กู ชิบหายแล้ว